สนับสนุนรายการโดย โอไวท์ วงในพาชิม
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ร้านดรเทปัน ซึ่งร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ เส้นหลักของถนนพระราม2เลยเข้ามาติดกับโฮมโปรเจอท่าข้ามซอย7จะเจอร้านเลยก็เป็นอาหารที่มีหลากหลายสไตล์มีถึง3สไตล์เลยนะที่เขาบอกมาแต่ว่าไม่รู้ว่า ออกมามันจะหน้าตาเป็นยังไง ไปดูดีกว่า อยากกินแล้วอ่ะ ไปดีกว่า ตั้งแต่เข้ามาในร้านรู้สึกว่าร้านเขาดูอบอุ่นเป็นกันเองดีเหมือนกันนะ โห แต่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะเนี่ยดูป้ายแต่ละอันเยอะเชียว พี่เขาเตรียมทำอาหารไว้รอเราแล้วอะแต่ว่ามารอลุ้นดีกว่าว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง
I'm on my own, I'm on my own. I'm on my own, I'm on my own. I'm on my own, I'm on my own in this world. I'm on my own, I'm on my own. I'm on my own, I'm on my own. I'm on my own, I'm on my own. Yeah! Well, I bored myself today. I was out of inspiration. Yeah, the people I've been hanging around with really broke my concentration, and
เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะกลิ่นนี่หอมมากๆสังเกตได้จากควันที่ขึ้นมาเมื่อกี้แล้วก็ระหว่างกระบวนการทำนี่แบบโอ้โห เห็นกันแบบจะๆต่อหน้าต่อตาเลยว่า เขาทำแบบ เยี่ยมจริงอ่ะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นน่าตื่นเต้นมาก ดู หิวเลยอ่ะอันนี้ก็คือเนื้อกวางผัดฉานั่นเองปกติเคยกินแต่เนื้อหมูผัดฉาอันนี้ก็เป็นเนื้อกวางผัดฉานี่แล้วก็เขาก็เสิร์ฟมาพร้อม ข้าวร้อนๆแล้วก็น้ำแกงอีก1เซตซุปมิโซะ ระหว่างที่พี่เขากำลังทำเมนูถัดไปให้เรากินเรามาลองชิมชามแรกก่อนดีกว่า
I'm on my own, I'm on my own in this world.
ว่าไปว่ามาก็อร่อยนะเนี่ยกินเพลินๆอาจจะหมดชามได้ มันมีกลิ่นของ เหล้าอยู่ด้วย เหล้าอ่อนๆมันทำให้รู้สึกแบบ ละมุนลิ้น มันแล้วว่าอาหารที่มันแบบมีส่วนประกอบของเหล้าแบบแอลกอฮอล์นิดนึงเนี่ยมันทำให้ รสชาติของอาหารมันมีอรรถรสมากขึ้นนะ
So don't you rely on me. I don't need nobody's approval. I'll live without it happily. So if you're looking for a shoulder on which you need to cry, don't call me up, 'cause my main concern.
เสร็จแล้ว เย้ เสร็จแล้วอีกจานหนึ่งของเราอันนี้เป็นเนื้อนกกระจอกเทศผัดฉ่าก็จริงๆแล้วสองจานนี้วิธีการทำมันเหมือนกันแหละมันเป็นเมนูเดียวกันแต่แค่เปลี่ยนจากเนื้อกวางเป็นเนื้อนกกระจอกเทศมาชิมดีกว่าว่ารสชาติมันจะต่างกันหรือว่าเหมือนกันยังไง แต่สังเกตสีนะ มันจะต่างกันนิดนึงเพราะว่าอันนี้มันจะดูเนื้ออ่อนๆแต่เมื่อกี้แอบถามพี่เขาใช่ไหมคะว่าตอนเนื้อนกกระจอกเทศมาผัดมันจะสีเข้มขึ้น
ต้องให้สุกครับ
ต้องให้สุก
ครับนกกระจอกเทศต้องให้สุก
เอาชิ้นเล็กๆอ่ะนี่นะ เนื้อคนละ feel เลย เนื้ออันนี้จะแบบเหนียวเหนียวเหนียวแล้วก็แน่นๆกว่า อันนี้จะแบบบางๆนุ่มๆ ก็สรุปเลยแล้วกันนะว่า อร่อยทั้งสองจานแล้วแต่คนชอบว่าจะชอบเนื้อนุ่มๆหรือเหนียวๆแน่นๆอะไรอย่างงี้อ้าวมีอะไรเสิร์ฟเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง นี่เห็นหน้าตาอย่างนี้คิดว่าเป็นซูชิธรรมดาเปล่านะจ๊ะมันคือหูฉลามเมื่อกี้แอบถามพี่เขาข้างล่างเนื้อที่เห็นอยู่ข้างบนเนี่ยมันคือเนื้อหูฉลามแล้วก็ข้างในรู้สึกจะเป็น ไข่อะไรสักอย่างต้องลองชิมอ่ะ
I'm on my own, I'm on my own. I'm on my own, I'm on my own.
เรามาทำน้ำจิ้มของเราก่อนดีกว่าอันนี้ก็เป็นโชยุ แล้วก็เขาเตรียมวาซาบิไว้ให้เราแล้วตอนนี้เราก็มีหน้าที่เทใส่อย่างเดียวแล้วก็ใส่เข้าปากนะ
Own, I'm on my own, I'm on my own.
นี่เห็นไส้ไข่หวานไหม เหมือนสังขยาเลยเนาะแต่ดูสีเหลืองๆ
Inspiration. Yeah, the people I've been hanging around with really broke my concentration, and I
ใส่วาซาบิเยอะเกินอ่ะ ฉุน จมูกแดงน้ำมูกไหล ปกติเคยกินแต่น้ำแดงหูฉลาม วันนี้มากิน ซูชิหูฉลาม เป็นอะไรที่แปลกไปอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน ชิมไปทุกเมนูแล้วนะไม่ว่าจะเป็น ผัดฉ่าแล้วก็ซูชิของเด็ดของเขาประจำร้านนี้ ก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่รูปแบบแปลกใหม่นะเพราะปกติ เรากับพ่อครัวเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้เข้ามาใกล้ชิดกับพี่เชฟแบบนี้เลยแต่นี่ เขามาทำให้เราเห็นเลยว่าวัตถุดิบที่เขาใช้มีอะไรบ้างสามารถถามสามารถตอบถามกันได้แบบต่อหน้าเลยว่าอันนี้คืออะไรใส่อะไรลงไปบ้างเผื่อแอบเอาไปทำที่บ้านได้เอง <laughs> แต่ไม่อร่อยแบบพี่เขาหรอก โดยรวมแล้วนะถือว่าผัดฉ่าสองจานนี้เป็นผัดฉ่าที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาแล้วแหละเพราะมันเป็นเนื้อแปลกใหม่แล้วก็รสชาติแบบดีเลยแหละ สำหรับใครที่ชอบความแปลกใหม่แล้วก็อยากลองอะไรที่ไม่เคยลองชอบความท้าทายอะไรอย่างเงี้ยก็ร้านนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะ ส่วนร้านหน้านะคะเราจะพาไป กินอะไรที่ไหนเนี่ยอย่าลืมติดตามกันละกันส่วนวันนี้ขอกิน เนื้อนี้ก่อนละกันชอบจานนี้อ่ะนุ่มดี
I'm on my own, I'm on my own, I'm on my own, I'm on my own. All right, let's try it. One last time.
สนับสนุนรายการโดย โอไวท์